สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมข่าวสารกันเลยค่ะ เริ่มแล้วลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองกดให้ทันรับของขวัญปีใหม่ สามพันห้าร้อย วันที่ สิบหก ธันวาคมกระทรวงการคลังเปิดระบบให้ประชาชนจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองเพื่อรับสิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาท โดยลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สำหรับขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองมีรูปแบบเดียวกันกับคนละครึ่งเฟสหนึ่ง ขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยกรอกข้อมูลชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง สอง รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียน สาม ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง และยืนยันตัวตน และเมื่อดำเนินการครบก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้า ที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน ถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อรับสิทธิ์เงินร่วมจ่ายจากรัฐ ร้อยละห้าสิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ตนได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการ มิเช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก เงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองสำหรับประชาชนนะคะ หนึ่ง มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ จำนวน ห้า ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมด สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถดาวน์โหลด มาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้ว จะไม่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ สวัสดีค่ะ